สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเช่นเคยครับพบกับรายการยอดเชฟไทยวันเสาร์ เก้าโมงสิบห้า ทางช่อง ห้า แบบนี้นะครับผมมาที่บ้านแล้วก็เป็นต้นเดือนพฤศจิกาที่เรียกว่าสัปดาห์แรกของพฤศจิกาเนี่ยพาท่านผู้ชมมาอัปเดตเรื่องข้าวของผมก่อนครับเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยผมพาท่านผู้ชมมาดูแล้วก็เจอน้ำท่วมไปเต็มเลยเรียกว่าหมดไปหลายกอทีเดียวครับตอนนี้ก็เหลืออยู่แบบนี้แล้วก็นี่แหละครับท่านผู้ชมครับถ้าผมมีโอกาสผมก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาอัปเดตแบบนี้ตลอดในช่วงที่เขามีรวงข้าวนี่ใกล้แล้วนะครับตอนนี้ตั้งท้องอยู่แล้วก็มันก็ใกล้จะมีรวงแล้วล่ะแต่ว่าวันนี้ผมเตรียมสองเมนูมาฝากท่านผู้ชมครับเมนูแรกเป็นเมนูที่เรียกว่าเป็นอาหารทางใต้เลยครับเราเรียกว่าหมูผัดกะปิครับส่วนเมนูที่สองเนี่ยก็จะเป็นเส้นดำผัดขี้เมากับปลาแซลมอนครับใครชอบเส้นนี่รับรองได้เลยครับอย่าพลาดเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปตลาดกันก่อนตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวเรามาหาซื้อพริกไทยอ่อนกับพริกชี้ฟ้าแดงกันหน่อยครับ โอเคเอาพริกหน่อย อ่ะวางเลยใช่เท่าไหร่ครับเนาะเดี๋ยวเราไปซื้อหมูกันครับท่านผู้ชมครับ อืม ได้แล้วครับท่านผู้ชมครับหมูผัดกะปิทีนี้เราก็ไปดูตะคงตะไคร้เราที่บ้าน ส่วนได้หมูแล้วนี่เป็นหัวใจหลักแหละตามเลยครับ ท่านผู้ชมครับผมต้องมาเก็บตะไคร้อย่างนี้ครับเพราะว่ามันจะได้สด อย่างเรียกว่า จากสวนเลยล่ะ นี่ ตะไคร้บ้านสีม่วงแบบนี้ตะไคร้เวลานั้นเราบอกกันหลายครั้งนะท่านผู้ชมครับให้ถอนจากขอบขอบกอนะครับ อย่าถอนกลางกอเพราะฉะนั้นเราจะได้ตะไคร้ที่กอไม่ล้มเวลาเราถอนมาแล้วเนี่ย นี่แหละครับท่านผู้ชมครับตะไคร้เดี๋ยวเราเอาตะไคร้นี้ไปตำผสมกับเครื่องปรุงอย่างอื่นแล้วเราไปทำหมูผัดกะปิกันครับตามมาเลยครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นี้พาท่านผู้ชมไปตลาดไปซื้อหมูมาแล้วแล้วผมก็พาท่านผู้ชมไปเก็บตะไคร้มาด้วยเห็นไหมครับเรียบร้อยเป็นตะไคร้บ้านที่ปลูกเองอย่างนี้ลุ่มล่ามไปหน่อยเอาเอาออกซะก่อนอ่าผมมีตะไคร้ด้วย นะครับซึ่งเมนูนี้ท่านผู้ชมครับเป็นเมนูที่ท่านผู้ชมเขียนขอมาทาง Facebook นะครับว่าอยากจะให้ทำหมูผัดกะปิกันซึ่งหมูผัดกะปิเนี่ยเรียกว่าเป็นอาหารทางใต้แน่นอนครับทางภาคตะวันออกทางภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งตะวันตกตะวันออกเนี่ยก็จะมีกะปิเหมือนกันเลยครับนี่นะครับท่านผู้ชมครับ กะปิก็จะเป็นสีที่แบบมองแล้วต่างกันมากเลยครับดำๆแบบนี้คือเปิดแล้วเก็บไว้นานนะครับแล้วก็เก่าด้วยควรจะซื้อกะปิที่มีสีเป็นน้ำตาลแดงอย่างนี้นะครับแล้วก็จะผัดออกมานี่จะหอมมากๆเลยเอาละครับแล้วเราก็จะต้องเลือกดูว่าตะไคร้เมื่อกี้บอกแล้วครับตอนต้นที่ไปขุดกันเนี่ยตะไคร้อาจจะมีสองแบบที่อยู่ในตลาดตะไคร้จะมีสีม่วงแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับสีม่วงวงอยู่ข้างในเราเรียกตะไคร้ที่บ้านแต่ว่าถ้าตะไคร้ที่ในตลาดเนี่ยเราเรียกตะไคร้หยวกผมไม่ได้เอามาอยู่ตรงนี้นะครับตะไคร้หยวกคือเวลาตัดมาเนี่ย คือต้นจะใหญ่ยาวพอตัดมาแล้วจะเป็นสีขาวหมดไม่มีสีม่วงเพราะนั้นก็จะไม่อร่อยเท่าไหร่สู้แบบนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะซอยบางแล้วตำกันรวมกับกะปิแล้วก็หอมแดงนะครับหอมแดงก็เลือกปกติครับเขาเลือกเป็นหอมไทยนะครับอย่าหอมพม่าแล้วก็ผมเลือกใส่พริกไทยอ่อนด้วยแต่เดี๋ยวจะปลดเม็ดลงไปเลือกช่อเต็มๆเมื่อเช้าก็ไปเลือกที่ตลาดมาท่านผู้ชมแล้วก็นี่แหละครับเอามาทำแล้วก็ พริกชี้ฟ้าแดงเพื่อทำให้หมูผัดกะปิเราเนี่ยมีสีสันมากขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนที่หมูผมเลือกหมูเป็นหมูสันนอกนะครับซึ่งหมูเนี่ยจะหั่นชิ้นบางๆหน่อยหมูสันนอกจะมีมันน้อยหน่อยบางคนอาจจะใช้หมูสามชั้นนะครับแต่สำหรับผมแล้วว่าผมอยากที่จะให้หมูเนี่ยไม่มันมากเดี๋ยวมันจะเลี่ยนครับหั่นเป็นชิ้นบางๆครับ หั่นบางๆนะครับนะ พอได้หมูแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูพริกไทยอ่อนกันหน่อยครับ เรียบร้อยหมูเราหั่นสวยงามแล้วทีนี้ เม็ดพริกไทยเนี่ยผมไม่ใส่เป็นช่อผมจะเด็ดเป็นเม็ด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  นะครับผมเพิ่มพริกไทยเพื่อความจัดจ้านมากขึ้นครับจริงๆแล้วบางสูตรอาจจะไม่ได้ใส่นะครับ ผมนี่อยากจะเพิ่มให้เขาจัดจ้านเพราะว่าอย่างน้อยเรายังได้กลบกลิ่นกะปินิดหน่อยให้หอมครับ เอาเป็นว่าเราเด็ดสักประมาณนี้จากนั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเนี้ยไปล้างครับแล้วก็มาทำหมูผัดกะปิกันท่านผู้ชมครับสักครู่หนึ่งนะครับผมเตรียมพร้อมขนาดนี้แล้วเนี่ยต้องตามดูแล้วครับว่าวิธีการจะเป็นยังไงเดี๋ยวนะครับสักครู่ครับ ตรงนี้เป็นเครื่องปรุงที่ผมเตรียมไว้พอสมควรแล้วครับเครื่องของกะปิเราจะมีหอมแดงนะครับมีตะไคร้ครับ นั้นผมจะต้องซอยตะไคร้ ใช้ประมาณสักสามต้นนะครับ แล้วก็ ใส่ลงไปในครก และจากนั้นเสร็จเราก็ตำ อยากจะตำตะไคร้ให้เขาละเอียดก่อนครับก่อนที่จะใส่ หอมแดงลงไปเพราะเดี๋ยวหอมแดงเนี่ยก็จะ ละเอียดง่าย แต่ว่ามีน้ำเยอะเพราะเราตำอาจจะเข้าตาได้ มาละละเอียดแล้วผมก็มาดูหอมแดงครับ เสร็จแล้วผมพาเขาไปล้างน้ำนิดนึงก่อน เมื่อล้างน้ำเสร็จแล้วปุ๊บ เห็นไหมครับละเอียดค่อนข้างดีแล้วผมก็จะเอากะปิลงตำคู่ไปด้วย เอาละ เอาละเรียบร้อยผมก็เปิดกระทะก็ใส่น้ำมัน ก็เริ่มจากไฟที่อ่อนนะครับให้น้ำมันไม่ต้องร้อนมากใส่กะปิ ตะไคร้หอมแดงที่เราตำเอาไว้ผัดรวมกับน้ำมันอย่างเงี้ยนะครับให้เข้ากันก่อนแล้วก็เปิดไฟรอไว้เลย จากนั้นเสร็จแล้วเขาก็ค่อยๆร้อนพร้อมๆกันกับกระทะซึ่งจะทำให้เวลาเราผัดเคี่ยวเนี่ยมันก็จะหอมเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะถ้าใส่ไฟแรงปุ๊บเนี่ยน้ำมันร้อนใส่กะปิลงไปมันก็มีแต่ความร้อนมันก็ทำให้ทุกอย่างไหม้ก่อนเดี๋ยวอาจจะได้กลิ่นที่ไม่หอมมากเท่าไหร่กลายเป็นขมซะ ในระหว่างที่รอผมก็จะหั่นพริกชี้ฟ้าแดง เพิ่มสีสัน ในหมูผัดกะปิของเราครับ โอเคโอเค กลิ่นเริ่มหอมครับกลิ่นกะปิเริ่มมาแล้วครับหอมมากๆเลย แต่จะหอมไปมากกว่านั้นคือต้องถึงไฟแล้วผัดให้แห้งหน่อยนะครับ ถ้าสมมุติเราใส่กะปิตอนนี้เราบอกว่าผัดยังไม่หอมเนี่ยเราไปใส่หมูเลยเนี่ยกลิ่นกะปิก็จะคาวมากนะครับก็จะไม่ถึงกับหอมเพราะฉะนั้นหมูผัดกะปิอาจจะไม่ค่อยหอมเท่าที่ควรครับ อ่าเห็นไหมท่านผู้ชมครับผมผัดจนกะปิเนี่ยแยกตัวแล้วก็ น้ำมันนี่เดือดทั่วกับตะไคร้ที่เราตำเอาไว้กับกะปิครับ อืม โอเคแห้งพอแล้วแล้วก็หอมด้วยนะครับฉะนั้นขั้นตอนนี้นะสำคัญคือต้องหอม หอม จนเราจับได้เลยว่าตอนที่เราเริ่มผัดเนี่ยมันจะเหม็นกะปิแต่พอผัดหอมหอมแล้วเนี่ยลองดมอีกครั้งกะปิหอมก็เป็นใช้ได้ใส่หมูได้เลยครับ แล้วก็คั่วไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ คั่วไปก่อน ตอนนี้ห้ามเด็ดขาดที่จะใส่น้ำนะครับเพราะเดี๋ยวก็จะปิก็จะคาวซะ ผัดกับหมูให้หอมแบบนี้แหละครับ เริ่มหอมแล้วเริ่มที่จะสุกผมลดไฟลงหน่อยนะครับในช่วงที่ลดไฟเนี่ยผมก็จะใส่น้ำปลาให้หอมเอานิดนึงก่อนครับเพราะกะปิเราเค็มอยู่แล้วผมใส่น้ำตาลด้วยตาลปี๊บนิดหน่อย ตอนนี้ลดไฟลงเพื่อที่จะ ผัดให้น้ำตาลละลายแล้วก็น้ำในหมูออกมาบ้าง มั่นใจว่าหมูสุกนะครับ ผมก็ใส่พริกลงไป เสร็จแล้วผมก็จะใส่พริกไทยอ่อนพริกไทยอ่อนถูกใส่ลงไปแล้ว จากนั้นเสร็จแล้วผมต้องขอชิมสักนิดนึงครับ ว่าใช้ได้แล้วยัง อืม นี่เลยครับท่านผู้ชมครับหมูผัดกะปิครับซึ่งหน้าตาเป็นอย่างนี้ผมไม่อยากให้เขาเป็นน้ำมากนะครับเพราะอยากให้เป็นน้ำมันแบบนี้เพื่อจะได้ให้ตัวหมูหอมมากๆกับกะปิครับเดี๋ยวต้องไปชิมกันครับ ถ้าท่านผู้ชมดูตามมาแต่ต้นเนี่ยนะครับผมใส่ตะไคร้ใส่หอมแดงใส่กะปิแล้วตำรวมกันเนี่ยนะครับตรงนั้นน่ะจะไม่เผ็ดแต่ผมเนี่ยใส่พริกไทยเม็ดลงไปเนี่ยก็จะทำให้เผ็ดนะครับแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมชอบเผ็ดมากๆแบบคนใต้เขาทำกันจริงๆก็ใส่พริกลงไปเลยตามตรงนั้นเลยครับแล้วค่อยมาผัดให้หอมแล้วก็ใส่หมูลงไปผัดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องชิมกันก่อนครับ อร่อยมากๆต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่ามันหอมกะปิที่ถูกผัดอย่างเรียกว่ามันผัดจนแห้งแล้วก็ตะไคร้ที่ถูกผัดเนี่ยก็จะออกเหลืองๆนิดๆตรงขอบกระทะโอ้โหท่านผู้ชมสุดยอดมากเมนูนี้ใครที่ดูรายการยอดเชฟไทยในวันนี้แล้วเนี่ยตอนเย็นจัดการเลยนะครับปรุงแบบนี้เลยเอาละครับท่านผู้ชมครับยังมีอีกหนึ่งเมนูนะครับที่รอท่านผู้ชมอยู่ในห้องครัวครับแต่ช่วงนี้เนี่ยเราไปเอาใจคนชอบเส้นกันก่อนครับในช่วงของกิเลนคู่ชวนชิมครับแล้วเดี๋ยวกลับมาครับอีกหนึ่งเมนูครับ
ช่วงกิเลนคู่ชวนชิม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับอ้อมเช่นเคยนะคะ ในช่วงกิเลนคู่ชวนชิมค่ะ และวันนี้ค่ะ อ้อมอยู่ตรงข้ามกับซอยบางแวก เก้าสิบแปด นะคะ กับร้านนี้นิ่มๆเย็นตาโฟนะคะ ร้านนี้เย็นตาโฟอร่อยมากถามใครแถวนี้เขาก็รู้จักกันหมดเดี๋ยวตามมาสั่งกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ แนะนำอะไรคะ เอาวุ้นเส้นเย็นตาโฟค่ะ ไปรอเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าขั้นตอนการทำนั้นเป็นยังไง เริ่มจากการนำวุ้นเส้นไปผ่านน้ำตามด้วยการลวกผักตามด้วยซอสเย็นตาโฟนะคะ ใส่เครื่องแบบจัดเต็มจริง ๆ ค่ะ แล้วก็น้ำซุปรสเด็ด แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ ขอชิมที่น้ำซุปก่อนค่ะ ตามธรรมเนียม น้ำซุปเขากลมกล่อมแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวมาชิมกันต่อนะคะ ขอเป็นเส้นกันละกัน นี่ วันนี้สั่งเป็นวุ้นเส้นค่ะ คุณผู้ชมคะ มันเหนียวมันนุ่มมันลื่นคล่องคอไม่มีฝืดคอเลยค่ะ วุ้นเส้นของเขาสุดยอด มาที่ลูกชิ้นปลากันบ้างนะคะ ของร้านนี้นี่ชื่อดัง อร่อยจริงๆค่ะคุณผู้ชม เป็นอีกหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวที่อ้อมแนะนำค่ะว่าครบเครื่องและอร่อยจริงๆ ต้องขอบคุณเจ้าของร้านมากๆนะคะ ทางรายการก็มีผลิตภัณฑ์ตรากิเลนคู่มอบให้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากร่วมสนุกกับทางรายการเพื่อลุ้นรับของรางวัลต่างๆ มากมาย กติกาง่ายๆค่ะ เพียงส่งซองเปล่ากิเลนคู่นะคะ พร้อมชื่อที่อยู่มาร่วมชิงโชคกับแคมเปญลุ้นโชคสองชั้นปีสองกับกิเลนคู่แจกทั้งรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์สร้อยคอทองคำเตาไมโครเวฟและรางวัลอื่นๆอีกมากมาย หมดเขต สามสิบ พฤศจิกายนนี้ต้องรีบๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เสาร์หน้าอ้อมก็จะพาคุณผู้ชมไปดังด้นชิมของอร่อยอีกเช่นเคย แต่วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์กิเลนคู่เหนียวนุ่มอร่อยคุ้มราคา